ของโคตรเยอะเลยเนี่ย ของที่ต้องรีวิวเนี่ยอย่างเยอะ นี่ก็เป็นของจากทางแบงก์กูดนะผมส่งมาให้ผม แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิด เขาไม่ได้จ่าย ใช่ เขาไม่ได้จ่ายผม แต่เขาส่งของมาให้ ของนี้ก็ผมเป็นคนเลือกเองนะผมที่ผมอยากได้นะ ต้องซื้อโทรศัพท์มาเล่นใหม่แล้วนะครับ อันแรกเลยนะ ตัวช่วยกดโทรศัพท์ครับผมอันนี้นะ ก็มีสองแบบ มีสองแบบ แต่เดี๋ยวแกะให้ดูทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวตั้งก่อน อันนี้ก็เป็นจอยนะผมอันนี้เป็นจอย แต่เดี๋ยวแกะตั้งไว้ก่อน อันนี้นะพิเศษสุดๆเลย โคตรมหาโคตรโกง เปลี่ยนโทรศัพท์เป็นคอม
เฮ้ย
เปลี่ยนโทรศัพท์เป็นคอมได้เลยนะ เจ้าตัวเนี้ย GameSir X1 เจ้าตัวนี้ผมก็สั่งมาจากทางแบงกูดนะ ใครที่สนใจสั่งสินค้าอะไรก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะผม มีสูตรเว้ยน้องๆวิธีรวยนะ ก็น้องๆเนี่ยซื้อตัวนี้มาใช่ป่ะ แล้วเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นคอม น้องก็เอาโทรศัพท์ที่เปลี่ยนเป็นคอมน่ะเอาไปขายต่อ
เหมือนมึงเหวออะ
คิดได้ไงเนี่ย โอ้โห ชิ้นสุดท้ายครับผม นี่ก็เป็นที่ตั้งอะที่ตั้งโทรศัพท์แท็บเล็ตนาฬิกาอะไรพวกนี้ครับผมมันจะจัดเรียงให้สวยเลยนะ มี USB อะไรด้วยนะ แต่เดี๋ยวผมจะแกะรีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมโอเคแกะมาก็เจอแผ่น กระดานสวยๆเห็นไหมผมบอกแล้วเอาไว้ตั้งสวยๆ
แผ่นไม้เนี่ยค่ะ
นี่แผ่นไม้ นี่ก็เป็นรูอะไรไม่รู้กลมๆไว้เสียบ ส่วนนี้ก็เป็นรูที่เสียบที่ชาร์จนะเนี่ยเอาเนี้ยเสียบเข้านี่แล้วก็ไปชาร์จต่อนะครับผม USB พวกนี้น่าจะเป็นพวก 2.0 นะ ก็เอาเสียบชาร์จแบตอะไรได้เลยนะผมก็ตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วก็เสียบโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลยนะครับ โอ้ข้างในมีอีกข้างในมีอีกที่ใส่อะไรวะเขาเรียกอะไรนาฬิกา นี่ ที่ใส่นาฬิกาครับผม ใส่ไอ้นี่ก็ได้นะอะไรวะเขาเรียกอะไรดินสอนะดินสอก็ใส่ได้ นาฬิกาก็ใส่ได้นะครับผมแขวนไว้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วกันตั้งแบบนี้นะเห็นไหมมันเป็นที่ตั้งให้แบบสวยงามอ่ะ ผมก็เสียบ USB เข้ากับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะช่วงนี้พวกนี้นะมันจะจัดเรียงให้สวย นี่เข้าแล้วเข้าแล้วเห็นนะ เป็นไง อันนี้ก็เป็นการรีวิวอันแรกนะผมตรงนี้ก็ใส่ปากกาก็ได้นาฬิกาก็ได้นะครับผมรีวิวแต่โง่ๆหน่อยไม่สบาย โอเคครับผมต่อไปเลยนะผมจะรีวิว3ตัวเลยนะผมอันนี้ก็เป็นปุ่มช่วยกดในการยิงนะผมในการยิงในการเล็งนะของเจ้าโทรศัพท์นะผมซึ่งปุ่มตัวนี้มันจะมี2แบบนะคือมีหลายแบบมากแต่ผมเอาแค่2แบบนี้มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับปุ่มแรกเลยครับก็เป็นปุ่มแบบนี้เลยครับ เหมือนที่เห็นทั่วๆไปนะกดแตะตรงนี้มันก็จะแตะตรงนี้นะครับผม เหมือนเคยเห็นทั่วไปแหละนะนี่เห็นนะเป็นแบบนี้ แต่โทรศัพท์กูเล็ก แม่งเลยเล่นไม่มันเลยนะ ก็เวลายิงก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วอะเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะรู้ๆอยู่แล้วอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเป็นปุ่มกดแต่กดคนละแบบกันนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเราจะต้องหมุนเจ้าตัวนี้ก่อนนะ เข้านี่ เพื่อเป็นการยึด นี่นะใส่อย่างนี้เลยป้าบ แล้วก็หมุนให้มันล็อกครับผม เห็นนะมันจะล็อกติดกับโทรศัพท์เลยนะครับง่ายๆ แค่นี้ แล้วก็โยงปุ่มให้มันแบบว่าตรงนะให้มันตรงนะ สามารถกดได้นะเนี่ยได้ยินเสียงปะ เนี่ยแบบนี้เห็นนะมันจะกด สินค้าทางแบงกูนะผมก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะสามารถไป ดูกันก่อนได้นะผมแต่ผมอยากได้พวกนี้ไงเพื่อที่จะมาเล่น Free Fire นะตอนนั้นคือมีช่วงนึงที่ผมติด Free Fire มากอะ ถามว่าได้เล่นไหมเฮ้อเอาไปนี่เลยก็รู้ๆกันอยู่แล้วล่ะมันก็คือจอยในกล่องก็แถมตัวนี้มาให้ด้วยเปลี่ยนอันนึงนะครับผมเจ้าที่เปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะ วิธีใส่ก็ง่ายๆครับ นี่ฮะดึงนี่ออกครับผมดึงออก แต่โทรศัพท์รุ่นกูนี่ไม่ต้องดึงก็ได้มั้งเนี่ยไอ้เขี้ยวโคตรเล็กเลย นี่เป็นจอยครับผม โทรศัพท์ผม iPhone 5ไงกะโหลกกะโหลกก็ยังพอยังหลวมมาบอกให้หลวมเลยอะเล็กเลยอะนี่คือจอยนะครับผมเล่นเกมเพลินเลยโอเคคุณผู้ชมครับถึงทีเด็ดสุดท้ายแล้วนะครับผม GameSir X1 นะเจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นคอมได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่นะครับผมเจ้าหน้าตาของเจ้า GameSir X1 นะครับก็มีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับผม แต่ผมชาร์จเต็มแล้วก็ฝั่งนี้ผมจะเป็น USB ไว้เสียบพวกคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับผมนะ ก็เปิดเครื่องก็ดึงออกอย่างนี้นะครับผม เอาโทรศัพท์ วางไว้แบบนี้นะครับสามารถเป็น power bank ในตัวได้เลยนะครับผม power bank นี่ก็ทำไงก็เอาโทรศัพท์เนี่ยเสียบเข้าเจ้าตัวนี้นะโทรศัพท์ก็จะเข้านะครับผม 3,000 แอมป์เนี่ยมันเขียนอยู่ 3,000 แอมป์ นะจะตั้งแนวนอนหรือแนวตั้งแนวนอนแนวตั้งได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูความสามารถของเจ้า GameSir X1 เลยดีกว่านะครับผมโอเคเจ้า GameSir X1 นี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นตัวเปลี่ยนโทรศัพท์ให้เป็นคอมนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้ดูไฟนะครับอันนี้คือเปิดแล้วนะวิธีเปิดอันนี้อ่ะเดี๋ยวปิดให้กูก่อนอันนี้คือปิดนะครับผมไฟจะไม่กระพริบแล้วพอเปิดกดค้างไว้ นี่นะไฟกระพริบแล้วนะครับผม ก็เสียบคีย์บอร์ดเมาส์อะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมวิธีต่อก็ง่ายๆนะครับต่อบลูทูธเลยกับเจ้าตัว GameSir มันก็ชื่ออยู่แล้วนะ GameSir X1 โอเคเมื่อต่อเข้าเจ้าตัว X1 เรียบร้อยแล้วนะผมมันก็เขียนแล้วนะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับผมทำอะไรต่อมาโหลดแอปมาครับผมแอปของเจ้า GameSir X1 อันนี้ของเป็น iOS นะครับผมวิธีโหลดก็มันจะมีอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับผมก็สแกนบาร์โค้ดแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้วเข้าเกมเลยครับ พอเราเข้าเกมมาแล้วนะผมสังเกตนะดูเขียวๆนี้นะ มันคืออะไรเขียวๆนี้ มันคือปุ่มไว้ตั้งค่านะครับผม มันคือปุ่มไว้ตั้งค่านั่นเองนะครับผม ก็ผมได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะ กดให้ดูนี่อันนี้คือปุ่มเอาไว้ตั้งค่านะครับผมแต่ว่าผมได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะ ก็คลิปคนอื่นรีวิวอะไรไปเยอะแล้วนะผมก็ไปดูกันเอาเองนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าของทาง Banggood นะครับผมที่เขาส่งมาให้เรานะโอเคคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าเรายังไม่มีการตั้งค่านะผมสามารถมาเลือกการตั้งค่า auto ได้เลยนะผมคือตรงที่หัวไอ้นี่นะนี่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะผมเลือก iPhone หรือเลือกโทรศัพท์ที่ตรงกับรุ่นเรานะเช่น iPhone 6 Plus iPhone 5 อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเขียนอยู่ของผมเป็น iPhone ธรรมดาเฉยก็เลือกที่ iPhone ไปแล้วนะครับผมพอเลือกที่ iPhone ไปแล้วมันก็จะมีการตั้งค่าเต็มหน้าจอเลยเห็นไหมนี่นะครับผม สามารถปิดได้ด้วยนะครับผมเนี่ยกดตรงนี้นะรูปตาเนี่ยเห็นไหมมันจะปิดแล้ว อ่ะกดเปิด อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะผมจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะ อ่ะดูขยับเมาส์นี่คือผมขยับเมาส์นะ เป็นไงขยับเมาส์ติดครับผม perfect กดที่ลูกกลิ้งตรงนี้หนึ่งทีครับผมกดที่ลูกกลิ้งนี้ปุ๊บนะ จะมีเมาส์โผล่มาเห็นไหม นี่ คือเหมือนเล่นในคอมเลยนะเอาเมาส์ไปกด เริ่มเกมยกเลิกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไป test คีย์บอร์ดกันว่าติดหรือเปล่านะ โอเคมา เห็นปะ เห็นคีย์บอร์ดมือเมาส์อะไรปะ เป็นไงติดนะผมติดนะ เห็นว่าบางทีปุ่มมันไม่ตรงนะครับผมถ้าปุ่มมันไม่ตรงเราต้องแก้เองนะแต่ว่านี่ผมมารีวิวคร่าวๆของสินค้าของ Banggood เขาส่งมานะครับผม นี่ สามารถเห็นไหมเห็นเมาส์วะ สามารถเอาเมาส์นี่ไปกดอะไรได้หมดเลยนะเดี๋ยวเมาส์วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย perfect โคตรโกง ไม่มีที่ไหนโกงกว่านี้อีกแล้ว <coughs> โอ้ยไม่สบายโอเคเป็นไงกันบ้างผมกับการรีวิวสินค้าของทาง Banggood ที่ส่งมาให้ผมในวันนี้นะครับผมถ้าสนใจรายละเอียดสินค้าอะไรต่างๆนานานะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับหรือถ้าใครอยากได้สินค้าตัวอื่นๆต่างๆนานาอะไรก็แล้วแต่ที่เขาขายอยู่สามารถไปดูได้ที่เว็บของเขาเลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบาย รักษาตัวกันแล้วกันบ๊ายบาย